นี่ทำระบบครอบครัวเลยนะเนี่ย
ต่าง
โอ้คุณใช้ก่อน
ครั้ง
แล้วทิ้งกันหน่อยโล
หนึ่งหมื่น
คัดแยกใส่ถุงไว้เลย คัดใส่มาเลี้ยงให้สวย
มินมินเรียง
พี่ชื่อ
มิน
หนูดำไหมอ่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชัดชัยครับ
มินเรียง
ฉัตรชัย
นี่ไง
หนูดำไหมอ่ะ
ให้ครูครับเพราะว่าไปไว้กันนี้มันจะไอ้นี่
มันแดดมันร้อน
ใช่
ห้องเราไม่ต้องไปจัดเตรียมอะไรมากมายใช่ไหม
ใช่
ใช่
กางโต๊ะแล้ววางแปะ
ใช่
ใช่ถูกต้องเพราะว่าผมจะเน้นปูให้ลูกค้าเขาเลือกเอา
ขายแบบกับ ตลาดนัด ตามตลาดนัดอันนี้คือตัวเลขต่ำสุดใช่ไหมวันละหมื่นเนี่ย
เจ็ดหมื่น สูงเอ่อสูงกลางๆครับเพราะส่วนใหญ่มันจะ standard อยู่ที่ประมาณ อ่าเอาต่ำสุดหกพันอ่ะ
เขารู้ว่าคุณเท่าไหร่
สัปดาห์ละหนึ่งหมื่น
จะเข้าก็เข้าจะออกก็ออกอยู่อยู่หน้าบ้านไปก่อนอย่างนั้นแหละ
ไอ้บอย
โดย แต่ละครั้ง จะขายใบกระท่อมต่างสายพันธุ์เนาะ
เขาถ่ายอยู่นี่
ค้าสายพันธุ์ดีกว่าค้าสายพันธุ์
เขาถ่ายอยู่นี่
ได้แก่
เรียนเท่าไหร่
เนี่ย
คัดใบสด
เรียกมาใบใหญ่ๆอ่ะ
และและทางร้านมีข้อห้าม
ๆใช่ใบแข็ง
อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลใช่ไหม
มี
ใช่ครับ
ถุงละโล
<coughs> ห้าม
ครึ่งโลก็มี
ห้ามจำหน่าย
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปด
จำหน่าย
โลเท่าไหร่เอ่ยสิบขีด
ให้กับ
สิบเอ็ด
ทางชุมพร <coughs> และมาคัดคัดแยก
ไม่ใช่ค่ะคือขนาดฟัง
คัดแยก ใบ เพื่อขาย
โลโลละเท่าไหร่
<coughs> สามแบบสามประเภท สามประเภทคือ
คือไทยเขาเลยไปไหน
ใบ
เขาก็คือต้องมาอยู่
ใบอะไรนะใบสวย
ครับผม
แล้วก็ใบ
คือหนูว่า
ใบมีตำหนิ
ใช่ครับ
ปวดคือ
อีกอันหนึ่งอะใบอะไรอะ
โอ้
อืม
ถุงนี้มีปัญหาแล้ว
อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถุงเน่า ถุงเลือกกันเลย
อันนี้เหงื่อใช่ไหมเหงื่อออกจากกล่องใช่ไหม
นี่เหรอครับเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยเน่าแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ที่แบบมาปุ๊บ
อ๋อมีกลิ่นด้วยนะ
มิน มินหนูไป
เอาออกไปข้างนอกก่อน
เอาไปพึ่งเอาไปพึ่ง
แยกแยกให้หน่อยได้ไหม มีใบเน่าเลย
ยกไปข้างนอก
ดูก่อนเปล่า โดยขายกิโลกรัมละ
ใช่ นี่ตัวใบ
ชื่อชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรนะตั้มใช่ไหม
ใช่ตั้มครับ
นายฉัตรชัย ไคร่ครวญหรือตั้ม ตั้มอายุสามสิบสามปีอดีตพ่อค้าขายสินค้ามือสองตลาดตามตลาดนัด
ก็เหรอ
เออ
ลองดูไหม
มันก็ชุ่มก็ช่วยดีนะ
กินก็ก็ลองกินน้ำมันต้องกินน้ำก็ช่วยได้
อ๋อเอาน้ำดันด้วยนะ
ไม่ตั้มไม่รู้ว่าตั้มเขาทั้งเคี้ยวทั้งกินอ่ะ
ใบป่ามันเขาเรียกว่าไม่มีปุ๋ยเอ้ยไม่ไม่มีสารเคมี
ไม่มีเคมีไม่มีเคมีไบออร์แกนิก
ไม่มีเคมีลึกครับ
ไบออร์แกนิก
มีแต่รูหนอนกับขี้หนอนเนี่ยเพียบเลยนะเมื่อกี้
อืม
ขี้หนอนหล่นเยอะมากเลยเนี่ย
คนโบราณเขากินนะ
แบบไหนแบบไหนแบบนี้อ่ะอันนี้อันนี้สวยแล้วใช่ไหม
เวลาทำนงทำนา
เนี่ย
<coughs> เวลาทำนาเนี่ยเออสวยดี เขาจะปลูกไว้ตรงตามคันคันนาคันสวนเนี่ยกินแล้วมันฟื้น
สักครู่นะครับ
โอเคแล้ว แล้วแล้วโอเคแล้ว
ยัง ไม่มือ
อ้าวลืมมาถุง
เออถุงไว้ให้เขาดิ